บแล้วบีบุ
บีเจ้าอ่ะ
ซื้อสดๆนี่
โอ้ย
นี่หอดพวงนึง ก็ดีแล้วเสียมากกว่า พวงดีพวงดี
เนี่ยโลหนึ่งทั้งก้อยทั้งต้มพี่น้อง ต้องซอยจุไปเนี่ยเด้อ ก้อยสดๆให้พี่น้องเบิ่ง เนื้ออันงัวน้อยงามๆ บางทีละสีสันโอ้ยเป็นตะก้อยคักเว้ย
ส่วนมาจุจักหน่อยครับ
เพราะว่าขวดหน่อยอีสานเมื่อกี้เบิดแล้ว
มันกระเทียมพุ่นเดือดพักน้องกิน
เอาอีกบ่
บ่
พอเนาะ
แหมกินจักปริมาณในการบริโภค
มาพริกข้าวคั่วหัวหอม ผงนัวบ่เคยขาดเนาะผงนัว
ใส่ลงไป
ใส่ลงไปน้ำปลา
ใส่จักหน่อย
พี่น้องเลือดสดๆแนวนี้เลยโอ้ยเป็นตาย้านน่ากลัวน่ากลัว
โอ้ซิม
เอาซิมมึงขาดยังบ่
ผมก็ได้อยู่เลย
เอา
เอาไปต้มเตาแก๊สท่านถึงไปต้มโดนก่อน
คนจักหน่อยหนึ่งบาดแม่น
เออแซ่บคัก
สดๆแนวนี้เลยพี่น้องโอ้ยเอามานะพี่น้องก้อยขมๆเอาเลย
ก้อยขมต้มแซ่บ รอตัวแม่งกินต่อ
ได้นี่ ขาดเผ็ดบ่วะ
มา
เนาะ
มาพอดี มา
เอาละได้
บังเขา มาเขานี่แค่แม่นี่
อืม
ตอนหน่อยเลยตอนนี้เลย ตอนนี้บ่กินน้ำเขา ตาก็ปล่อยสิที่เราไปกินก็
เอาให้เข้าแม่ ก้อยซี้น ถุงเอาถุงมาใส่เอา
มาครับมา
มาพี่
อันนี้พอ
ตักเบิ่ง
ตักเอา
อยากล้วนก็ล้วนอยากคั่วก็คั่ว
เนี่ยก็แบบ
เอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง กินข้าวก่อน กับเตะเลอเตะผุย เบิดปูละปอหน่อยก็เศร้าอ่อนตัวเนาะ
ตักโลด
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง สวัสดีครับ